สวัสดียูทูบและผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม TOA Piece นะซึ่งในวันนี้มีการอัปเดตใหม่มีผลพิษเข้ามาใหม่นะฮะแล้วก็มีอาวุธใหม่เข้ามา1อันนะครับนี่ฮะก็คืออาวุธชิ้นนี้เลยครับ นี่ฮะเวนอมอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับแล้วก็นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นโยรุเล็กที่แบบว่าเป็นสีม่วงครับคุณผู้ชมนะคอดจ้าบครับผมนี่เดี๋ยวฟันให้ดูเลยว่าเป็นไงนะครับโอ้โหนี่คือการฟันนะครับระยะเนี่ยถามไม่ต้องสืบเลยว่าสั้นหรือยาวครับสั้นแน่นอนครับนี่ฮะ นะต้องเล็งเป็นระยะประชิดเท่านั้นนะครับผมดูดิดาบโคตรสั้นเลยครับ แล้วก็นี่คือ skill ของมันนะคุณผู้ชม นี่ skill เป็นการยิง Venom ไปเป็นแบบนี้เลยครับเป็นเม็ดๆนะครับผม โอ้โห สุดยอดนี่มันยิ่งกว่าผลโมจิอีกนะครับผมโอ้นี่ ปิ้ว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 ไปแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โห ส่วนท่าตัว X ไม่มีครับมีแค่ท่าตัว Z นะครับผมมีแค่ท่าเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สำหรับผลใหม่ก็คือผลพิษครับผมคุณผู้ชมครับเข้ามาใหม่นี่เลยครับสามารถสุ่มได้ที่ร้านสุ่มผลวิธีสุ่มก็ง่ายๆเดี๋ยวก็สุ่มแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ครับนี่ฮะราคา 100,000 ในการสุ่มนะครับสามารถสุ่มผลได้ที่เกาะแรกนะคุณผู้ชม นี่ก็ทำการสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ฮะบอกเลยว่าแป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้งนี่นะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเกลือฮะ เกลือฮะนี่ก็มันได้ง่ายมากเลยเดี๋ยวผมเอาให้ดูว่าผลพิษเนี่ยหน้าตาเป็นไงครับแล้วก็เขา remodel ผลปีศาจใหม่นะตอนแรกจะเป็นผลต่างๆใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นกระป๋องน้ำไปแล้วครับผมนี่ฮะ เป็นกระป๋องน้ำทุกอันเลยครับแต่ว่าชื่อผลปีศาจยังเหมือนเดิม อันนี้คือผลไฟนะครับผม ผลไฟจะมีความพิเศษคือมีไฟนะครับผม นี่ของผลทรายผลแสงอะไรก็เหมือนกันหมดเลยครับ นี่ฮะโอเคก็เดี๋ยวผลพิษเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นไงครับนี่ฮะอยู่ในกระเป๋าเลยครับนี่ครับชื่อว่าเวนอมกาวนะครับนี่ มันจะมีแบบว่าสีม่วงๆตรงนี้ก็คือผลพิษนะฮะ ก็กินเข้าไปเลยนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่า skill เป็นไงเพราะว่าเพิ่งมาใช้ให้ดูแบบว่าแบบใช้ครั้งแรกเลยนะเนี่ยนะ ท่าที่หนึ่ง นี่เลยเป็นหมัดพิษแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลองเอาไปลงดันดูฮะดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านี่ฮะหมัดพิษ cooldown โคตรนานเลยครับ ผมว่าไม่ค่อยจะไหวแน่นอนครับแล้วก็ต่อไปเป็นท่าตัว X นี่เป็นการเปิดบ่อแบบนี้เลยฮะใครที่เข้ามาในบ่อตายนะมอนที่เลือดน้อยๆนี่ตายแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นท่าตัว V ไอตัว C ดิตัว C ตัว C เป็นเม็ดพิษแบบนี้นะแบบพิษจะลงมาเป็นฝนเลยครับคุณผู้ชมนะโอ้โหเป็นไงโคตรเฟี้ยวฮะ นี่คือพลังของผลพิษนะคุณผู้ชม นี่เลยฮะ แต่ว่าผมจะขอใช้ผลแสงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผลแสงมันบินไวดีฮะแล้วก็ skill มันแรงดีฮะ โอเคขอกินผลแสงแล้วกันนี่คือผลพิษนะฮะก็สามารถสุ่มได้ที่ร้านค้าสุ่มผลได้เลยครับผมโอเคต่อไปเป็นวิธีหาดาบอันนี้นะคุณผู้ชม วิธีหาเนี่ยเราต้องไปลง dungeon นะครับมีทั้งหมด5 wave วิธีลงดันครับเราต้องไปหาผลทรายครับ สุ่มให้ได้ผลทรายนะครับผมพอได้ผลทรายมาแล้วใช่ไหมให้เราครับไปที่เกาะนี้นะครับผมนี่เกาะตรงนี้ มาเลยผมจะไม่บอกทางแล้วกันผมจะบอกแค่หน้าตาเกาะแล้วกันครับนี่ฮะ ให้เรามาที่เกาะนี้นะคุณผู้ชมนะเกาะที่เหมือนเซลล์เกมครับแล้วก็จากนั้นเราก็ทำการแบบว่ามาเชิญบอสที่เสา ถือบนทรายแล้วก็มาเชิญบอสที่เสาครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เสกบอสไปได้เลยครับบอสมันก็จะเกิดมาครับ แล้วก็ให้เราครับทำการฆ่าบอสตัวนี้ให้ตายอย่าลากลงน้ำนะต้องฆ่าให้ตายเท่านั้นนะครับ ถ้าเราฆ่าตายแล้วเนี่ยเราจะได้ไอ้นี่มาครับ นี่ เราจะได้เจ้าสิ่งนี้มาครับคุณผู้ชม นี่แหละครับ ได้สิ่งนี้มาปุ๊บเนี่ยจากการฆ่าบอสตัวนี้ใช่ไหมให้เราครับไปที่คอลเลกเซียมนะครับผมจะไม่บอกทางไปคอลเลกเซียมแต่จะบอกหน้าตาแล้วกันว่าคอลเลกเซียมหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะ ให้ได้มันฆ่าให้ได้ TOP นะแล้วก็มาที่คอลเลกเซียมครับ นี่ครับนี่คือลง dungeon ใหม่ครับดาบอะไรก็จะอยู่ที่นี่เลยครับนี่ฮะ แล้วก็ให้เราครับเอาไอ้ของที่ได้เมื่อกี้เนี้ยมาเสกตรงเสานะครับ ถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เวลามันจะไม่จับใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเนี้ยมาเสกเนี่ยนะครับแล้วเดินเข้าไปเนี่ยเวลามันก็จะนับเห็นไหม แล้วพอมันเหลือศูนย์เนี่ยเราก็จะเข้าไปที่ dungeon นะครับ เพื่อไปเอาดาบนี้ครับเราต้องจัดการ dungeon ผ่าน dungeon ให้ได้ครับแล้วก็โอกาส drop เนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับบางอันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครผ่าน dungeon แล้วอาจจะเกลือก็ได้นะครับเราก็ต้องลงเรื่อยๆจนกว่าจะได้ดาบนี้มาครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดาบนี้ จากการ dungeon ดูนะครับดูซิว่าจะไหวไหมนะครับ รู้สึกว่า dungeon นี้มันจะ bug นะครับผมต้องรอสักแป๊บนึงรอยืนรอไปแบบ ยืนรอจนกว่ามันจะ warp ไปนะคุณผู้ชมมัน bug อยู่นะครับผมนี่ฮะปกติเนี่ย warp ปกติจะ warp ไปแล้วนะครับผม นี่ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราขยับตัวนี่เราต้องแบบว่ารอเวลาใหม่แน่เลยอ่ะตอนนี้ warp ไปแล้วนะครับ มีทั้งหมด5 wave นะฮะ wave 1ก็จะง่ายหน่อย wave 2ก็จะง่ายยากขึ้นนะครับเลือดมันจะเยอะขึ้นไปทุก wave นะครับคุณผู้ชมส่วนการโจมตีก็จะโจมตีแรงทุก wave นะครับนี่ตอนแรกก็ฆ่าง่ายๆนะครับ ตีทีเดียวก็ตายเลยนะครับใครที่ stack ตันนะครับใช้ผลปีศาจตีทีเดียวตายแน่นอนครับ wave แรกสบายๆครับ นี่ฮะจัดการไอ้พวกที่มันอยู่หน้าประตูให้หมดครับคุณผู้ชมนี่มีด้านล่างด้วยนะครับ จัดการให้หมดแล้วครับนี่ฮะง่ายๆนะครับผม wave 1ต่อไป wave 2ครับ wave 2นี่เลือดมันอาจจะถึกขึ้นนะคุณผู้ชม wave 2แล้วนะ นี่ มันอาจจะถึกขึ้นนะเลือดนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับ นี่ฮะผมแนะนำให้ใช้เคียวเบนเทนก็ได้ไม่มีก็ใช้ผลโมจิครับผมแต่แนะนำให้เป็นโมจิตื่นนะครับผมแล้วก็ผลแสงนี่ก็ดีฮะ ผลแสงตื่น skill V นะครับมีท่านี้ที่แบบว่าสามารถตีพวกนี้เข้านะครับท่านี้แรงจริงครับผลแสงครับใช้ผลแสงก็ได้ใช้ดาบฟอเรนติคุค่อนข้างที่จะเมื่อยมือหน่อยนะผมว่าใช้ผลแสงตื่นดีกว่าครับ ผลแสงตื่นเนี่ยใช้ได้เลยครับผมก็ใช้ผลแสงตื่นจนได้นะผมนี่ฮะ ดาบเนี้ยเนี่ยผมลงประมาณ2เที่ยวได้เลยนะครับผมนี่ อันนี้ครับ wave 3มันก็จะถึกขึ้นครับตาก็จะแดงก่ำด้วยนะครับผมตาแดงก่ำแล้วดูดินะแต่ก็ฆ่าไม่ยากเท่าไหร่ครับนะนี่ถ้าใช้ผลแสงนี่จะตีเข้าแน่นอนครับสัตว์สะเทือนตื่นก็ได้ นี่ เป็นไงนะครับ wave 3ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับผมแต่ wave 4เนี่ยมันถึกจริงๆครับแต่มันก็ไม่เก่งเท่าไหร่ครับ แนะนำใช้บัคงูฮะให้มันเลือดประมาณ 160,000 ครับ นะเพราะว่ามันทำมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับนะเกมเก้แล้วแต่ว่าทำได้ถึง 110,000 เอ้ย 160,000 ไหวอยู่นะครับ นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีเคียวเบนเทนเนี่ยนะถ้าเวลาเราใกล้ตายเนี่ยเราใช้เคียวเบนเทนนะครับมันจะดูดเลือดครับนี่ฮะเคียวเบนเทนมันดีตรงนี้แหละครับแต่ถ้าเกิดว่า warp มาตรงในนี้ใช่ไหมกระโดดขึ้นมาได้ครับ นะมันกระโดดขึ้นมาได้ ไอ้พวกดาบมันตีไม่ค่อยเข้าผมแนะนำให้เป็นผลตื่นที่มันสเปมพลังแบบนี้ได้อย่างผลแสงนะครับอันนี้แนะนำจริงๆครับมาขอเร่งคลิปแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำ Edit เบอร์ช็อปเลยครับแล้วก็ Hope-Store Shop นะครับสองร้านนี้รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีกด game pass และผลพิศาจด้วยบริการนี้เยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ wave 4นะฮะก็ wave 4เนี่ยมันก็จะเป็นมอนแบบนี้นะครับตอนนี้ผมก็จัดการทุกประตูไปแล้วเหลือแค่ประตูเดียวนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ wave 4นี่ก็ถือว่าถึกเอาเรื่องนะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ดาบฟันมันตีไม่ค่อยเข้าครับอย่างที่บอกครับผมแนะนำครับผลปีศาจอย่างเดียวฮะนี่ ผลกุละตื่นผลแสงตื่นโมจิตื่นไหวแน่นอนครับนะส่วนไฟนี่ก็ไม่น่าจะไหวนะไฟกับฟีนิกซ์นะครับนะนี่อันนี้คือ wave 5ครับมันก็จะเป็นบอสที่แบบว่า drop อันนี้ฮะ drop ดาบใหม่ครับถ้าเกิดเรามีเคียวเราก็ดูดเลือดตีไปเรื่อยๆฮะโคตรเกรียนครับนี่สเปมพลังไปด้วยฮะ นี่ครับ บอสเนี่ยมันตีแรงนะครับระวังครับเราหลบไอ้พวก skill นี้ฮะเวลามันปล่อย skill เดินห่างไปครับอย่าให้มันโดน skill ครับเดี๋ยวตายเอาครับผมนี่ผมใกล้จะตายแล้วครับแต่ผมดูดเลือดได้ครับผมนี่ฮะ นี่ตีไปเรื่อยๆครับ ชนะได้โอกาสได้ ดาบจะดีมากไม่ต้องเอาเพื่อนมาช่วยก็ได้ครับถ้าเกิดเอาเพื่อนมาช่วยเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนลัดนะครับผมเราต้องตีคนเดียวพอนะครับ แนะนำให้ตีคนเดียวครับโอ้โหใกล้ตายละ ผมเนี่ยเกือบจะตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้ นี่ครับ โซโล่ถ้าเรามีแสงตื่นก็พอไหวนะ ใครที่คิดว่าตัวเองฟันไม่ไหวก็นี่กระโดดแบบนี้ก็ได้ ให้บอสมันโดนแสงไปเต็มๆแบบนี้เลยครับผมแต่เมื่อยหน่อยนะครับทำแบบนี้นะเมื่อยแล้วก็อาจจะช้าหน่อยครับแต่ว่ามันก็ปลอดภัยกว่านะผม นี่ฮะ แต่ผลโมจิมันยิงไกลนะก็ใช้ผลโมจิก็ได้นะครับผมนี่แต่ผลแสงก็ดีครับ ผลแสงแรงนะครับอีกนิดเดียวก็จะตายแล้วนะครับผม ได้เคียวรอบ2ไหมมาดูกันเอ้ยได้ดาบรอบ2ไหมมาดูกันครับ นี่ครับ เป็นไง ตายไปแล้วครับนี่เกลือครับถ้าไม่เกลือมันจะมีข้อความว่าได้ดาบนะครับ นี่เกลือครับ คุณผ่าน dungeon นะครับอันนี้คือเกลือครับผมถ้าไม่เกลือมันจะมีข้อความขึ้นแล้วก็ได้ดาบมาครับ โอ้โหนี่ครับ ดาบพิษเท่ๆครับต้องรีบหามาใช้นะมันเท่จริงนะคุณผู้ชมครับโอ้โหบวกกับผลพิษเนี่ยโคตรเกรียนนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าผลพิษกับอาดาบอันนี้ลงดันจะสบายหรือเปล่าครับไม่รู้ว่า dungeon มันได้เวลหรือเปล่าผมก็เลเวลตันเล็กก็เลยไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าฮะเอาละครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณที่ดูจนจบเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า